แรมค่ะ มาเบิ่ง ความคืบหน้าของสร้างของ ไอ้พวกเพิ่นจัดสวน แต่ว่าก็บ่ทันแล้วล่ะค่ะ แต่ก็สิบ่โดนก็คือสิแล้ว ต้นไม้ก็เอามาเตรียมของเบิดแล้วค่ะ มันแดดเนาะ อืมมันสิ เอาอีหลามามันคือโฮมเอา อีหลามามันก็โฮมนี่นี่นี่ต้นไม้สวยไหมลูกสวยไหม งามบ่ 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 สวยมาก สวยจ้า
ว่างไปเพิ่ง ลงไปทางล่าง
พ่อ
บ่สั่นก็ไปหาของ
พ่อ
อ๋อสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
นี่ละมองมองที่ผมมาเขา เฮ็ด
ครับผมซื้อกระเบื้องมาให้เพิ่นแหละครับ
เพราะว่าน้ำเดี๋ยวต่อมามันต้องลงมาลงมา
ให้มันลงเข้าไปในท่อ
แม่นแล้วก็ปิดร่องไปเลยครับผม
ตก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 มาดิ
ปูนมันได้สเต็ปตัวนี้ไปเลยแกะมันนี่ออกแล้วก็ปู มันจังบ่หลายสเต็ป
เขาเขาบ่ต้องแกะดีกว่าผมว่าโอ้มัน
หมายถึงแกะคิ้วออกไหมครับ
อืม
แกะแกะแต่คิ้วออกตัวนี้ มันมันสิคนละสเต็ปบ่ได้เพราะทั้งคุณก็สูงแล้ว
อือฮึ
มันต้องเป็นสเต็ปเดียวกันแบบ ตรงนี้มาเลยมันจังมันจังเป็นบ่หลายพัก
บ่ได้ไปทางไหนบ่ครับ
ไปผมล้ำอยู่ย่างตลาด
อยู่ใกล้ๆ
มันไกลกันเลยมา
โอ้
อันนี้ก็ได้สิริแกะออกขึ้นมาเพื่ออะไร
อืม ผมมีเรื่อง
ลองนี้แล้ว
มีเสียงไม่งั้นก็ไล่เก็บเก็บ ต่างๆ เป็นของมันนี่
แค่เน็ตเกินแล้ววันนี้ว่าง
คนคนไปสองมือแล้วเดี๋ยวนี้
มอง ที่
คนก็ผูกคน เอ้า คนที่ข้าแอนเขาออกสิ
โมเอาปูนไปคุณ
แม่ให้มือนั้นมันนั่งอยู่ตรงนี้
นี่ นี่มานี่กัน
น่ะ
มานี่ลูกมานี่ น้ำพุ น้ำพุ
ระวังตกนะคะ
ว่ามันสิบ่กว้างบัดเทอิหยังออกแล้วบัดเบิ่งกว้าง นี่เป็นสวนน้ำพุนะครับ ข้างหลัง
ตกนะตกนะ
แล้วหลังเบิ่งมุมนี้ก่อน ตรงนี้ต้อง ขยายมาอีกเมตรหนึ่ง ต้องสิบปี ลักษณะเป็นขีดบ่มี ต้องเอาเขามาอีกเมตรหนึ่ง ยังว่า
อ่าบาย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 
เวท
ร้องีเพลงทำไงร้องเพลง
น้ำพุ
เมื่อยแล้ว
เอาทำไงอ่ะ
สวยกว่านี้
เต้นเต้นเต้นเอาเต้น เต้นเอาเต้นเอา
ร้องเพลงอะไรร้องเพลงแม่ร้องเพลงอะไร
ตกตก
ค่ะตกจะตกค่ะ
เดี๋ยวจะผ้ายางขวนส่วนตัว เห็ดน้ำ
อ่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนขึ้นเวทีทำไงคะขึ้นเวที
ดึงแม่ขึ้นเวที ดึงแม่ขึ้นเวทีแล้ว
จ้า บ๊ายบายด้วยค่ะ
เอาสวัสดีค่ะ เอารับรางวัลหน่อย รับรางวัลหน่อย
สวัสดีค่ะด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน เออจับมือ
จับมือ เอาตังค์มาให้เอาตังค์มาให้ทีนี้เอาตังค์มา
เอาตั้งใส่เป๋าตั้งใส่เป๋า เอาตั้งใส่เป๋า
รับตังค์หน่อยจ้า
เอาตังค์มาสิ
จ้า
ขึ้นมาเอาตังค์มา
ถูกหันเด้อ
โอ้ยอยากเป็นสาวนาห้างทีนั้น
ว่ามันสิบ่กว้าง ว่ามันสิบ่ใหญ่บัดนี้มองน้ำพุ